วิธีกดลบเบอร์โทรออกจาก Facebook ให้ทำแบบนี้ คลิปนี้จะเป็นวิธีใหม่มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ ให้กดตามนี้เลย เริ่มต้นนะครับ ให้กดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดขีด3ขีดทางด้านขวาบน เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้เลยครับ ในหน้าต่อไปนะครับ ให้เรามากด Meta ศูนย์บัญชีตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดเลือกรายละเอียดส่วนตัว หน้าต่อไปนะครับ ให้กดเลือกเมนูข้อมูลติดต่อ ในหน้าของข้อมูลติดต่อนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ จะเจอข้อมูลเบอร์โทรที่ผูกกับบัญชี Facebook ของเราอยู่ ถ้าเราอยากจะลบเบอร์โทรนี้นะครับ ให้กดเข้าไปที่เบอร์โทรที่เราต้องการลบได้เลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆมาเช็คก่อนนะว่าตอนนี้เบอร์โทรของเพื่อนๆนะครับที่แสดงผลอยู่ในหน้านี้ มันผูกกับบัญชี Facebook ของเราอยู่หรือไม่มันจะบอกเป็นข้อมูล Facebook ของเราตรงนี้เนาะถ้าผูกกับบัญชี Facebook ของเราอยู่นะครับ และเพื่อนๆนะครับอยากจะลบให้มากดลบหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรายืนยันที่จะลบให้กดลบตรงนี้ได้เลย โอเคครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆใส่รหัสผ่าน Facebook ของเพื่อนๆเข้าไปตรงช่องนี้ ก็ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ลืมรหัสผ่าน Facebook ของตัวเอง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook แบบไม่ต้องใช้รหัสผ่านเดิม ไว้ตรงคำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถกดเข้าไปดู และทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ก่อน เสร็จแล้วนะครับ ค่อยมาลบเบอร์โทรตามขั้นตอนของคลิปนี้ได้นะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆนะครับป้อนรหัสผ่าน Facebook ของตัวเองเสร็จแล้วนะครับ ให้กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับ มันจะมีสถานะขึ้นว่า คุณลบหมายเลขโทรศัพท์ก่อนหน้าของคุณแล้ว ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆได้ลบเบอร์โทรที่ผูกกับ Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดปิดได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะครับในหน้าของข้อมูลติดต่อจากก่อนหน้านี้เนาะมันมีข้อมูลเบอร์โทรของเราอยู่ในหน้านี้ ให้เพื่อนๆลองเช็คดูนะว่าตอนนี้เบอร์โทรนั้นนะครับได้หายไปจากหน้านี้แล้วหรือยังก็สามารถเช็คได้เนาะ โอเคครับ และถ้าในกรณีที่เพื่อนๆนะครับมีเบอร์โทรใหม่ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับใช้เบอร์นั้นมาผูกกับบัญชี Facebook ให้เรียบร้อยเนาะวิธีการผูกเบอร์โทรเข้ากับ Facebook ก็ไม่ได้ยากเนาะให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้านี้ เสร็จแล้วนะครับให้มากดปุ่มเพิ่มผู้ติดต่อใหม่ ต่อไปนะครับให้มากดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือตรงนี้นะครับเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการผูกเบอร์โทรเข้ากับบัญชี Facebook ได้เลยครับและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการลบเบอร์โทรออกจากบัญชี Facebook วิธีนี้นะครับสำคัญมากในกรณีที่เพื่อนๆนะครับมีเบอร์โทรเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วผูกกับบัญชี Facebook อาจจะส่งผลเสียต่อบัญชี Facebook ของเราอย่างมากนะครับเผื่อว่าในอนาคตเนาะเบอร์โทรที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วถูกตัดไป และเบอร์นั้นนะครับได้ตกเป็นของคนอื่น เขานะครับสามารถนำเบอร์โทรนั้นมาเข้า Facebook ของเราได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเบอร์โทรเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วผูกกับบัญชี Facebook ก็อย่าลืมไปลบตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าลบแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถนำเบอร์โทรใหม่ที่เรามีมาผูกกับบัญชี Facebook ก็จะดีที่สุดเนาะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการอัปเดตวิธีล่าสุดนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการข้อมูล หรือติดปัญหาในการใช้งานมือถือระบบ Android แวะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ